Ready, steady, go!
ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ผู้กำกับยอดวิสัยทัศน์ George Miller ไม่เพียงแค่สร้างสุดยอดภาพยนตร์แอคชั่นเหนือจินตนาการ Mad Max Fury Road แต่เขายังได้วางรากฐานจุดกำเนิดของนักรบสาวผู้แกร่งกล้า ฟิวริโอซาขีดเส้นทางมหากาพย์การเดินทางอันยิ่งใหญ่ ที่เปลี่ยนให้เธอผู้นี้กลายเป็นตำนาน
They're looking for hope.
What about you?
Redemption.
สิ่งที่ทำให้แฟรนไชส์อายุกว่า 45 ปี ยังคงมีลมหายใจ ไม่ใช่การรีดคอนเทนต์ เข็นภาคต่อออกมาแบบปีชนปี ผลิตหนังตามแม่พิมพ์ที่ตลาดต้องการ แต่หนังทุกภาคในแฟรนไชส์ของ Mad Max จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ล้วนมีความเฉพาะตัวในการนำเสนอที่กล้าพอที่จะต่าง แต่สิ่งที่ผู้ชมไว้ใจได้ คือความบันเทิงคุณภาพสูงลิ่วกับโลกอนาคตแสนกักขะที่ทุกชีวิตสื่อสารกันด้วยความรุนแรง
As the world fell, each of us in our own way was broken.
ในขณะที่ Mad Max Fury Road คือหนังไล่ล่าความยาว 2 ชั่วโมง นำเสนอเรื่องราวสติหลุดผ่านสายตาของแม็กซ์ที่ถูกหลอกหลอนด้วยอดีตอันโหดร้าย
You promised to help us.
ทุกอย่างดูเร็ว ฉับไว ไร้การหยุดเบรก สะท้อนถึงความบ้าคลั่งในจิตใจของตัวเอง แต่สำหรับ Furiosa คือมหากาพย์ความยาว 2 ชั่วโมง 28 นาที มันคือเรื่องราวผ่านสายตาของหญิงสาว ที่แน่วแน่ในเป้าหมาย ยอมอุทิศทั้งชีวิตเพื่อดับแค้นและหาหนทางกลับบ้าน
Whatever you have to do, however long it takes, promise me you'll find your way home.
การนำเสนอของภาคนี้จึงดูมีสติ ค่อยเป็นค่อยไป มีเวลาให้ผู้ชมได้สำรวจโลกอันบ้าคลั่งของเวสต์แลนด์ ทำความเข้าใจถึงหน้าที่ของแต่ละเมือง รวมถึงจุดมุ่งหมายของแต่ละตัวละคร ดึงเสน่ห์มากมายที่ตอกย้ำว่าทำไมโลกของ Mad Max ถึงน่าหลงไหล และสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง โดยไร้เงาของพระเอกผู้เป็นตำนาน หากคุณคาดหวังให้หนังภาคนี้มาในรสชาติเดียวกับ Fury Road เป๊ะ มีโอกาสสูงที่คุณจะผิดหวัง
Who do we have here?
แต่ก็อย่างที่เราว่ากันไปว่าหนัง Mad Max ทุกภาคต่างมีความเฉพาะตัว ไม่ทำอะไรเหมือนเดิม แถมด้วยหลากข้อมูลใหม่ๆที่หนังเพิ่มเข้าไป ก็ยิ่งช่วยให้การดู Fury Road ครั้งต่อไป กลายเป็นประสบการณ์ที่มีมิติและยอดเยี่ยมขึ้นกว่าเคย
Remember me.
อันยาเทเลอร์จอย สานต่อพลังการแสดงของชาลิสเตอรอนได้อย่างไร้รอยต่อ ผ่านการแสดงเน้นสายตาและท่าทางที่ดุดัน Energy ไม่มีตก
I'm Furiosa!
แต่คนที่เราต้องขอชมเป็นพิเศษ คือหนูน้อยอาไลล่าบราวน์เจ้าของบทฟิริโอซ่าวัยเด็ก ผู้ครองจอหนังกว่า1 ชั่วโมงเต็ม ดีอย่างน่าทึ่ง
Ah, she's your mother. Perfect.
เคียงข้างกับคริสเฮมสเวิร์ธในบทขุนพลวิปลาสเดเมนทัส
Behold the might of Dementus!
วายร้ายรสชาติใหม่ที่น่าหลงใหลในแบบที่คาดไม่ถึง เขาไม่ใช่ยอดผู้นำทรงอำนาจ แต่เขาคือไอ้ขี้แพ้ที่ได้อำนาจมาจากการไม่เล่นตามกติกาเต็มไปด้วยตัวเลือกที่คาดเดาอะไรไม่ได้
And I rule the wasteland like party!
ส่งเสริมให้เรื่องราวชวนน่าติดตาม แม้แต่ในฉากที่ตัวละครยืนคุยกัน ก็สามารถกลายเป็นความมันที่ทั้งตึงและชวนขำไปพร้อมกัน หาก Mad Max Fury Road คือการจ่ายเงินขึ้นทางด่วนสู่ความมัน Furiosa เหมือนเป็นการเลี้ยวเข้ายูเทิร์นพาผู้ชมกลับไปสัมผัสบรรยากาศแบบวันวานของหนังภาค The Road Warrior แอคชั่นไม่จำเป็นต้องใหญ่เสมอไป แต่ใส่เต็มด้วยรายละเอียด และเทคนิคการสร้างภาพยนตร์ยุคใหม่ ที่อยากเสกสรรอะไรก็ได้ตามใจ แล้วยิ่งเครื่องมือการเล่าเรื่องเหล่านี้ ตกอยู่ในมือของศิลปินอย่าง George Miller ผู้ให้ความสำคัญกับการใช้ภาพในการเล่าเรื่อง ไม่มีอะไรมินิมอล ทุกอย่าง maximal พร้อมทำลายทุกตรรกะเพื่อความตระการตา ถ่ายจริงก็เยอะ CG ก็แยะ ผสมกันนัว แต่ไม่ดูมั่วซั่ว ระหว่างที่ดูไป ไอเราก็ได้แต่สงสัยว่าเขาทำได้ยังไง สิ่งที่ปรากฏขึ้นบนจอ มันยากเกินจะอธิบายด้วยคำพูด แต่ถ้าคุณต้องการให้เราจำกัดความ คงต้องบอกว่าเหนือจินตนาการ Furiosa A Mad Max Saga คือตัวอย่างของผู้กำกับรุ่นเก่า ที่ไม่ยอมเก่าไปตามกาลเวลา มันคือหนังที่เอาแต่ใจ แถมไปสุดทางในทุกองค์ประกอบ ถามว่าสมบูรณ์แบบไหม ก็คงตอบว่าไม่ คุณสามารถมองหาความผิดแปลกได้ตลอดเวลา
If you find him, he's mine.
แต่ก็เพราะสิ่งนี้แหละ ที่ทำให้โลกของ Mad Max คือ Mad Max โลกที่ทุกอย่างเป็นไปได้ หน้าที่ของเราคนดูคือการหันหลังให้กับความเป็นจริง แล้วโอบรับความบ้าคลั่ง แล้วมันเต็มแม็กซ์
The question is, do you have it in you to make it epic?
Now?
Where are you going? So full of hope. There is no hope!
I want them back.
Furiosa fought the world.
Furiosa A Mad Max Saga วันนี้ในโรงภาพยนตร์ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium Presented by C2 เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า 64 ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด กระหึ่มทุกคิวบู ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema 4K ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium Presented by C2 สมาชิก SF Plus ที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ Furiosa A Mad Max Saga ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium Presented by C2 รับทันที มินิโปสเตอร์ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF สาขาที่ร่วมรายการ ใครที่ชื่นชอบความสบายเหนือระดับ ต้องโรงภาพยนตร์สุดพรีเมียม อย่าง The Best Cinema by OMAS นอนดูหนัง บนเตียงนวดปรับระดับไฟฟ้าของ OMAS ที่สุดผู้นำนวัตกรรมเตียงนอน พร้อมบริการสุดหรูจาก SF ไม่ว่าจะเป็นขนม ป๊อปคอร์น และเครื่องดื่มแบบไม่อั้นตลอดการชมภาพยนตร์ ในโรง The Best Cinema by OMAS ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับหนังภาคนี้ ส่วนทางนี้ขอไปซ้ำอีกรอบก่อน ถ้าคุณรักหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย